ฟังด่วนทีมชาติไทยรวมพลซันโวจีนโคตรฮึกเหิม อิชิอิปลุกใจดี พร้อมตอบแบบชัดเจนทำไมโจนาธานเอกนิษฐ์หลุดโผช้างศึก ด้านอินโดโวแหลกมองข้ามอาเซียน เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จะเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเลยนะครับ อย่างที่ทราบทัพช้างศึกของเรานะครับ เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเดือนมิถุนายนเป็น สอง เกมสำคัญอย่างมาก เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แต่ช่วงแรกเหมือนเดิมนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe กับ YouTube ต้องซุย เพื่อจะเข้าสู่ สองแสน ซับไปด้วยกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วย พูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยวันนี้นะครับ อิชิอิ เฮดโค้ชทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้ทำการเรียกนักเตะ เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเป็นวันแรกนะครับ หลังจากที่อิชิประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด นักเตะมาวันนี้ ยี่สิบห้า คนมาเข้าแคมป์เก็บตัวเรียบร้อยนะครับ ขาด สอง คนคือสุประโชคสารชาติที่จะเดินทางไปสมทบที่จีนในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ขณะที่เอลิสดอเลาะจะเดินทางมาถึงในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ขณะที่คนอื่นๆเนี่ยรายงานตัวกันครบเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก มีแฟนบอลและก็สื่อมวลชนนะครับ ไปให้กำลังใจทั้งอิชิอิแล้วก็ทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับ วันนี้มากันครบ พี่อุ้มธีราทรนี่มาเลยนะครับ เขาบอกมาคนแรกด้วย แล้วก็มีพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับ ก็ หายหายเจ็บทันแน่นอน พร้อมจะช่วยทีมชาติไทยเจอจีนอ่ะมีในภาพเนี่ยอัครพงษ์พุ่มวิเศษ เจริญศักดิ์วงกร แล้วก็มีน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ ก็หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับลูเวนก็เดินทางมาสมทบทีมชาติไทยตั้งแต่วันแรกเลย ให้จับตาดูน้องแบงค์นะ เขามาฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยตั้งแต่วันแรกเลย ผมเชื่อว่าโอกาสที่แบงค์จะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงก็มีค่อนข้างสูงเลยนะ กับแคมป์ทีมชาติไทยรอบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็รอติดตามแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมวันนี้เป็นมื้อแรกเลยนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมในช่วงแรกในอิชิก็ให้นักเตะ recovery หลังจากที่นักเตะไทยเราเนี่ยผ่านโปรแกรมหนักมากจริงๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก่อนจะใส่รายละเอียดต่างๆ ก็มีเวลาซ้อมประมาณ แปด วันก่อนจะเจอกับจีนนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะ เพราะเราก็มีเวลาได้เตรียมทีมและอย่างทีมชุดนี้ผู้เล่นหน้าใหม่ก็ไม่ได้เยอะ อิชิก็พูดแล้วว่าเขา เลือกผู้เล่นมาที่เข้ากับระบบแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวเยอะ อิชิอิให้สัมภาษณ์ในหลายๆประเด็นได้อย่างน่าสนใจ โดยประเด็น ที่ผู้สื่อข่าวและแฟนบอลอยากรู้ อิชิก็ตอบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ชุดนี้ไม่มีรายชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญากับโจนาธานเข็มดี นี่คือสองนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยเชียร์ให้ติดทีมชาติไทยนะครับ ซึ่ง อิชิอิเนี่ยพูดเลยก็บอกว่าในความคิดของเขาเนี่ยคือทีมชาติไทยเนี่ยมีเวลาช่วงระยะเวลาในการซ้อมน้อยและการจะทำความเข้าใจในแท็กติกในระยะเวลาอันสั้นเราก็ต้องมีฐานการทำงานมาก่อนหน้านี้ แต่และเลือกจุดนี้มาก่อนเป็นการเข้าแคมป์ครั้งนี้ก็พูดง่ายๆว่าเขาอะเลือกนักเตะชุดที่ที่เข้าใจแท็กติกมาก่อนเลยถ้าพูดถึงในรายของโจนาธานเข็มดีกับเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยอิชิบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยที่ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งทั้งเอกนิษฐ์กับโจนาธานเนี่ยทั้งสองคนมีรายชื่ออยู่ในห้าสิบคนที่เราส่งเรียกตัวไป แต่เขามองว่าการเรียกตัวเข้าแคมป์ในครั้งนี้คือเลือกคนที่เคยอยู่ซ้อมกับทีมและเข้าใจแท็กติกมากกว่าในการเลือกนักเตะที่หน้าใหม่เข้ามานี่คือสิ่งที่มีส่วนมากกว่าซึ่งทั้งเอกนิษฐ์กับโจนาธานเนี่ยทั้งสองคนยังมีโอกาสที่จะติดทีมชาติไทยและเขาก็จะมีชื่อในการเรียกตัวนักกีฬาห้าสิบคนครั้งนี้และรอบต่อไปก็ให้จับตามองนะครับก็พูดง่ายๆว่าอิชิก็บอกแล้วว่าเอกนิษฐ์กับโจนาธานเข็มดีเนี่ยเป็นสองคนที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติไทยอยู่แล้วแต่ที่ไม่ได้เรียกมาครั้งนี้เพราะอยากใช้นักเตะ กรุ๊ปหลักๆที่อยู่กับเขามาตั้งแต่เอเชียนคัพนะครับนอกจากนี้อิชิยังบอกว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมและจะนำข้อมูลที่ศึกษาทีมชาติจีนและสิงคโปร์เนี่ย มาให้กับนักเตะไทยซึ่งเขาเนี่ยศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีส่วนนักเตะไทยที่เรียกมาเขาก็ดูฟอร์มการเล่นมาอย่างละเอียดมีการพูดคุยกับทีมงานผู้ที่เกี่ยวข้องนี่คือนักเตะชุดที่ดีที่สุดในการไปเจอจีนและสิงคโปร์อิชิก็บอกว่าตอนนี้ขอทำทีมชาติไทยให้พร้อมที่สุดนะครับส่วนเรื่องของชนาธิปที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยอิชิก็พูดว่าได้ข้อมูลมาว่าชนาธิปต้องใช้เวลาพักประมาณ สองถึงสาม วันแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะชนาธิปพร้อมและเข้าใจแท็กติกอยู่แล้วหายเจ็บกลับมาปุ๊บก็จะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยส่วนทีมชาติจีนเนี่ยมีโอนสัญชาติมาหลายคนทีมชาติไทยก็เตรียมแผนในการซ้อมเพื่อจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในการเจอกับจีนนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของมาซาทาดะอิชิอิในวันนี้ก็ตอบชัดเจนในหลายๆประเด็นนะครับแฟนบอลก็เรียกได้ว่าต้อง move on ตอนนี้เราต้องโฟกัสและเรื่องที่ผ่านมาผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้เราต้องเชียร์นักเตะที่อยู่ในทีมชุดนี้แบบเต็มๆเพราะสองเกมสำคัญจีนกับสิงคโปร์มันโคตรสำคัญจริงๆนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปสงกระสินที่มาฝากกันนะครับพี่เจเนี่ยก็เปิดใจเขาบอกว่าในช่วงที่หลังจบเกม บี จี เจอเทโรเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกับแพทย์แล้วก็ไปตรวจก็ คิดว่าพร้อมที่จะเจอกับจีนและสิงคโปร์เพราะไม่ได้เจ็บหนักมาก ตอนนี้ก็พยายามฟื้นฟูร่างกายให้ดีที่สุด และทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดในการเจอกับจีน ตอนนี้ก็พักประมาณสามวัน แต่ก็จะดูแลรักษาร่างกายเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความพร้อมในการเจอจีนกับสิงคโปร์ อยู่ที่ว่าโค้ชจะวางแท็กติกแบบไหน ส่วนทีมชาติเนี่ยสำคัญที่สุดในการเล่นฟุตบอลเสมอสำหรับตัวพี่เจชนาธิปนะ นอกจากนี้พี่เจยังพูดถึงเจอจีนเขาบอกว่าการที่เราเจอจีนก็ถือเป็นคู่ต่อกรมาโดยมาโดยตลอด มีทั้งชนะและแพ้ แน่นอนว่าในบ้านเราเราแพ้เข้ามา ซึ่งเขาก็เก็บไว้ในใจตลอด และเจ็บจากนัดนั้นด้วย แน่นอนว่าเขาก็มองว่าอยากจะเอาสามแต้มให้ได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเล่นด้วยกันเป็นทีมและไม่ประมาท เพราะมันเป็นเกมระดับเอเชีย ซึ่งมีความเขี้ยวอยู่ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย ทุกคนอยากเล่นหมด เพราะเป็นนัดชี้ชะตาของพวกเรา สำหรับเขาเรื่องตำแหน่งเขาเป็นนักฟุตบอลในทุกครั้งที่ลงสนามก็อยากทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตาม ก็อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุด เราพร้อมจะช่วยทีมชาติไทย ทีมชาติไทยมาก่อน นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับ เห็นได้ชัดว่า โอ้โห ใจมามาก แล้วก็การปลุกใจของอิชิอิทั้งสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทั้งพูดกับนักเตะเนี่ย อันนี้ดีมากครับ คือแบบอิชิปลูกฝังนักเตะไทยให้บอกว่าอย่าไปกลัวกับเอเชีย เรามีข้อมูล เรามีความสามารถ เราไปในครั้งนี้สู้ให้ได้ รวมไปถึงนักเตะใหม่ที่เข้ามาเนี่ย อิชิก็มองว่าทุกคนมีโอกาสได้ลงสนามหมด เพราะฉะนั้นให้ใส่เต็มที่ในการฝึกซ้อม ก็พูดง่ายๆว่าอยากให้การแข่งขันในทีมมันสูง และเขาจะคัด สิบเอ็ด ผู้เล่นดีที่สุดลงสนามในเกมเจอจีนนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยการฝึกซ้อมเข้มข้นแน่ นักเตะอย่างอัครพงษ์พุ่มวิเศษ ชัยวัฒน์บูราณ ผมบอกเลยมีโอกาสหมดนะครับ เพราะว่าอิชิพยายามปลุกให้ทีมชาติไทยมีการแข่งขันกันให้เยอะที่สุด ก็เดี๋ยวจะซ้อมกันยาวๆ จนถึงวันที่สองมิถุนายนจะเดินทางไปที่จีนนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมที่จีนวันที่สาม สี่ ห้า แล้วแข่งวันที่หก ก่อนจะกลับมาที่เมืองไทยก็เดี๋ยวรอดูกัน ตอนนี้ก็จะโฟกัสเรื่องของทีมชาติไทยกันแบบจัดเต็มนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการเข้าแคมป์เก็บตัววันนี้ที่มาฝากกันนะครับ ก่อนจะซ้อมในช่วงเย็น จากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของทีมชาติอินโดนีเซียกันหน่อยนะครับ ณ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียกลายเป็นคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทย ในระดับอาเซียนแล้ว เขาห้าวซะเหลือเกินนะครับ ล่าสุดชินไตยังนี่ออกมาโวแหลกนะครับ ว่าตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ย กำลังจะมองข้ามอาเซียน และขอไปโฟกัสเอเชียเต็มร้อยนะครับ โดยชินไตยังเปิดใจก่อนที่จะพาอินโดนีเซียเนี่ยลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก พวกเขามีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายสูง แล้วก็รายการชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้น ชินแตยังบอกว่าตอนนี้ขอโฟกัสพาอินโดนีเซียไปรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียให้ได้ ส่วนเรื่องของชิงแชมป์อาเซียนเขาพูดเลย บอกตามตรงว่าไม่รู้ว่าเอเชียนคัพเนี่ยอ่ะอาเซียนคัพเนี่ยสำคัญแค่ไหน แต่สิ่งที่แน่นอนคือระดับเอเชียนั้นยิ่งใหญ่กว่าอาเซียนแน่นอน ขอให้อินโดนีเซียทุกฝ่าย อย่าจำกัดอยู่ในแค่ศึกชิงแชมป์อาเซียน แต่เราต้องพัฒนาตัวเองกันด้วย พัฒนาตัวเองไม่มากขึ้น เพื่อจะได้เห็นสิ่งที่ใหญ่กว่า นั่นคือในระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลก เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียต้องมองข้ามอาเซียน โฟกัสในเอเชียได้แล้ว โอ้โห เออ ก็เป็นคำพูดที่ผมมองว่าเขาก็อยากจะสู้กับเอเชียก็ต้องก็ต้องเลิกโฟกัสอาเซียนให้เยอะนะ เออ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวชิงแชมป์อาเซียนมาเนี่ย อินโดนีเซียก็หวัง ถ้าแพ้มาก็โดนด่าอยู่ดีนะ เออ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยที่มาฝากกัน คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยกันแบบจัดเต็ม ผมเปิดพื้นที่แล้วใต้คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ